สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสตางค์ก็พามารับชม คุณแม่ทำเต้าหู้ทรงเครื่องนะคะ เพื่อให้น้องสตางค์เอาไปที่โรงเรียนค่ะ วัตถุดิบก็จะมีเต้าหู้ มีน้ำตาล อันนี้คุณแม่ก็ใส่เต้าหู้ลงไปก่อนเลยนะคะ จากนั้นคุณแม่ก็มาทอดกันค่ะ นี่ต้องทอดให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่อันนี้คุณแม่ก็ทอดไปเรื่อยๆในนี่ทุกคนลองสังเกตดูนะคะ ต้องทอดให้เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วคุณแม่ก็มาพักไว้นะคะ แล้วคุณแม่ก็มาใส่วัตถุดิบกันค่ะ อันนี้คุณแม่ก็ใส่เนื้อหมูลงไปก่อนเลยนะคะ นี่คุณแม่ก็มาผัดผัดคนๆกันค่ะ นี่ต้องบี้ๆด้วยนะคะ ให้แตกๆ อันนี้เป็นของโปรดของน้องสตังค์นะคะ คุณแม่ก็เลยทำให้ค่ะ เพื่อให้น้องสตังค์เอาไปกินที่โรงเรียนนะคะ นี่คุณแม่ก็ใส่ข้าวโพดแล้วก็แครอทเห็ดหอมนะคะ อันนี้คุณแม่ก็หั่นไปแล้ว นี่คุณแม่ก็ใส่รสดีลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ แล้วก็ใส่ซอสซีอิ๊วขาวค่ะ จากนั้นคุณแม่ก็ใส่น้ำแป้งมันลงไปนะคะทำเหมือนราดหน้าเลยค่ะ นี่คุณแม่ก็มาคนๆไปเรื่อยๆนะคะ แล้วคุณแม่ก็ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ นี่อันนี้กำลังเดือดเลยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะมาราดกันค่ะ นี่คุณแม่ก็จะมาราดในเต้าหู้ที่เราพักไว้แล้วนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ทุกๆวันคุณแม่ก็จะชอบห่อข้าวให้น้องสตังค์กินทุกวันเลยนะคะ น้องสตังค์ก็ชอบกินฝีมือคุณแม่มากๆเลยค่ะ คุณแม่ห่อให้น้องสตังค์ทุกๆวันเลยนะคะ น้องสตังค์ชอบกินฝีมือคุณแม่ที่สุดเลยค่ะสำหรับคลิปนี้น้องสตังค์ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้น้องสตังค์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องสตังค์อีกนะคะ ข้างหน้าน้องสตังค์จะเอาคลิปอะไรมาลงอีก ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องสตังค์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปกินกันค่ะ